มาแล้วครับตัวเมืองภูเก็ตเราอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้ย่านเมืองเก่านะคะ
ย่านเมืองเก่าอันนี้ความสวยงามเป็นยังไงครับ
ตึกก็จะเป็นสีสี
อือฮึ
ยุโรป แล้วก็มีสีสันสดใสให้เราถ่ายรูป
ยุโรป อ๋อนี่คือความสวยงามของเมืองเก่า
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นร้านค้า
อ่าฮะ
ขายของหลายอย่าง
อ๋อ ไปเลยครับ โอ้วันนี้ร้านระฆังร้านดอกไม้นะครับ ด้วยความสวยงามของ เมืองเก่าจริงๆนะฮะก็จะมีชาวนักต่างชาติ ชาวต่างชาติโอ้ยเนาะ รู้สึกว่าการเดินทางเป็นแบบวันเวย์เนาะ
ใช่ค่ะวันนี้เดินเอาง่ายกว่า หาที่จอดแล้วก็เดินหลัง
จะ เดินจะง่ายกว่าครับ ตัวเมืองภูเก็ต สวยมาก
ร้านดอกไม้ค่ะ
อ่า